14 กุมภา วันวาเลนไทน์ 2567 ครับ แช่ในบักขามไว้เพาะครับ ครับ มะขามเปรี้ยวครับ มะขามเปรี้ยวครับ เก็บมาสดๆ เมื่อวานนี้ ต้นมัน แช่ไว้ เขาบอกว่าแช่ไว้ 3 ถึง 4 วันครับ แช่ไว้อีกครับ เพาะไว้ก่อน เพาะแช่ไว้ก่อน เพาะไว้ค่อยเดินเกมครับ แช่ไปหมดเลย แช่ไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยเอามาเพาะครับ ให้มันอิ่มน้ำก่อน ตามสูตรเพิ่นครับ เพิ่นให้แช่ไว้ซะก่อน ครับผม มื้อนี้สิพาเพาะเม็ดมะขามครับ เพื่อสิเฮ็ดมะขามบอนไซครับ นี่แช่น้ำไว้ได้ 4 คืนแล้วครับ แช่น้ำไว้ได้ 4 คืนแล้ว เขาคงชุ่มชื้นน้ำแล้วพอสมควรแล้วนะครับ ที่มีเปลือกก็จะแตกไวแบบนี้ครับ ที่ไม่มีเปลือกก็จะยังเฉยอยู่แบบนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าจะเอาเม็ดมะขามมาให้มันเกิดไวนะครับ ก็ต้องให้มันเหลือเยื่อหุ้มมันครับ มันจะได้แตกไวแบบนี้ครับนี่ ได้แตกไวแบบนี้ อ่ะ นำไปล้างครับ ล้างเลยครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราไปทำดินเพาะมะขาม เม็ดมะขามกันครับ ดินมูลไส้เดือนครับ ดินมูลไส้เดือนบ้านเรานะครับ ไว้ขี้ไส้เดือนบ้านเฮาเนี่ยนะครับ นี่ครับ ดิน มูลไส้เดือนครับ ขุยขี้ไก่เดือนบ้านเฮาเนี่ยแหละครับนี่ เห็นบ่ <laughs> บ่อึดบ่อยากครับ บ่ต้องไปหาซื้อยาก มูลไส้เดือน มูลไส้เดือนมันเป็นถุงเป็นทุนกับแพงซื่อๆครับ นี่หาเก็บนำไฮ่นำนาเฮานี่ครับ บ่อึด เยอะแยะมากมายเลย สารอาหารครบถ้วนคือกันครับ ลงไปเลย มูลไส้เดือนครับ งามๆเลย รดน้ำให้ชุ่มครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย เวลา รากมะขามหยั่งลงไปจะได้โตเร็วๆ มีสารอาหารเยอะแยะ ต่อมาก็เป็นขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าว ที่เราหมักไว้ เอาลง รองพื้นก่อนนะครับ ขุยมะพร้าวรองพื้นก่อน ขี้เลื่อยครับ ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยต้นพะยอมครับ ขุยมะพร้าวผสมขี้เลื่อยลงไปครับ จะได้ มีความเก็บความชื้นได้เยอะๆครับ ตามสูตรที่อาจารย์หลายๆท่านใน YouTube นะครับ เพิ่นสอนไว้นะครับ ให้เอา ดินลงก่อนแล้วก็เอาขุยมะพร้าว ลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ หนาหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าจะ ราก มะขามจะได้หยั่ง ได้ง่ายๆสะดวกสะดวกครับ ความชื้นก็จะเต็มครับกะละมังตัวนี้ไม่ต้องเจาะนะครับ เราเพียงดูความชื้นไม่ให้มันแฉะเกินไปครับ หลังจากนั้นก็โรยเม็ดมะขามครับ โรยเม็ดมะขามเลย อันนี้น่าจะได้สัก2กะละมังครับ ทีๆเลย หลังจากนั้นก็ โรย ขุยมะพร้าวทับอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะได้เก็บความชื้นดีๆนะครับ ลงดินทับเลยครับ อันนี้เป็น ดินลูกรังนะครับดินลูกรัง เป็นดินลูกรัง รดน้ำก็ซะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลย กะละมังแรกเรียบร้อยแล้วครับ กะละมังที่สองครับทีนี้ สอง ลงดินไปเลยครับ ลงดินไปเลย รดน้ำให้ชุ่มครับ ขุยมะพร้าวผสมขี้เลื่อยครับ จะได้ประหยัด เพราะว่าขุยมะพร้าวมันแพง ขี้เลื่อยบ้านเรามันเยอะแยะ ขี้เลื่อยไม้พะยอมนะครับ ที่นั่งอยู่ตัวเม็ดมะขามครับ โอ้โห เยอะเลยครับ แยกออกปลูกครับ ลงขุยมะพร้าว ทับอีกรอบหนึ่ง อัดให้แน่นเลยครับ ที่กรองพิเศษครับ สวิงครับ สวยงาม สวยงาม สวยงามแล้ว แล้วก็อิ่มน้ำพอดีครับ การเพาะเม็ดมะขามครับ จะเฮ็ดมะขามบอนไซครับ 2-3 ปีก็ถ้าสวยงามก็ขายได้แล้วครับ ต้นละ 200-300 ครับ ไปดูไอ้ที่เพาะไว้ก่อนครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเพาะไว้ตรงนี้ครับ เพาะไว้ตรงนี้ครับ นี่กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นกำลังขึ้น เนี่ย สองสามต้นเนี่ยกำลังขึ้นครับ ส่วนต้นมะขามเทศ สวยงามเลยครับ มะขามเทศ แล้วก็ต้นแอปเปิลครับเนี่ย สองสามต้นนี้ทดลองเพาะก่อนนะครับ เพาะก่อนแล้วก็ผ่ารากนะครับ ผ่าราก สามสี่ต้นนี้ครับ ก็ รอดูครับ เพิ่งได้เดือนกว่าๆครับ ต้นกำลังเป็นสีน้ำตาล มะขามก็กำลังขึ้นครับ ขนาดเล็กๆ ตัวนี้ คนละต้นครับ คนละต้น นี่กำลังขึ้นครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วครับเนี่ย ออกดอกแล้ว ตัวนี้ที่เพาะไว้วานนี้ครับนี่ มาดูสิ ยังชุ่มชื้นอยู่หรือเปล่า กรรไกรเขี่ย วันนี้ตอนเย็นวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ มาดูว่าความแปลกมันเกิดขึ้นอย่างไรครับ <laughs> เบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง มาเห็นแล้วงงเลยครับ ดูกะละมังนี้ครับ กะละมังนี้เพิ่งเริ่มจากรดน้ำสักครู่นี้นะครับ แต่กะละมังที่เราเพาะพร้อมๆกันนะครับ ดูสิครับ เกิดอะไรขึ้น ดูสิครับ โอ้โห มันทำไมแตกต่างกันแบบนี้ ตั้งอยู่ข้างเคียงกัน แล้วก็ ระยะแสงแดดนะครับนี่มาแบบนี้ ช่วงประมาณสัก4 โมง 5 โมงเช้า แดดจะมาตรงนี้ประมาณสัก2 ชั่วโมงครับ หลังจากบ่าย 2แดดก็ไม่ถึงมีแต่แสงธรรมดาครับ แต่ตรงนี้เกิด โอ้โห ดูเลยครับ เกิดแบบเพียบเลยนะครับ แล้วเกิดเม็ดแบบสมบูรณ์เลย แบบสมบูรณ์เลย แต่กะละมังข้างกันที่ เราเพาะพร้อมกันครับ ดูสิครับ เพิ่งจะเห็นแววว่า ดินกำลังแตกร้าวขึ้นมาแสดงว่ามีเม็ดเริ่มงอกแล้วครับ นี่แล้วนี่แล้วแบบนี้ครับ จะไม่ได้ กังวลว่าทำพร้อมๆกันเยอะๆ <laughs> ไม่มีทำไม่ทันครับ ทยอยมาขึ้นแบบนี้ก็ดีครับ อีกแบบหนึ่งครับ แปลกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า รดน้ำก็รดน้ำเท่ากัน เมล็ดเพาะก็แช่น้ำระยะเวลาเดียวกันอยู่ใน ถ้วยอยู่ในกระมังเดียวกันด้วยครับ แต่เวลางอกงอกไม่พร้อมกัน ครับ เดี๋ยว ให้ขึ้นสวยๆก่อนก็จะไปชำครับ